อ่าพี่นิงล่าสุดควงลูกชายไปไหวพี่ไข่ที่คือเรื่องหัวเรื่องเนี่ยไปด้วยกันมาตั้งแต่แรก<ม>ใช่ปะ่ะคะแล้วเหมือนเข้มอ่ะไปพูดอะไรบางอย่างที่ที่ทาให้เหมือนกับแบบพี่ไข่เขาเขาเสียใจยอันนี้คือเรื่องจริงคือ<ม>น้องมาเล่าให้ฟังแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปขอโทษ<ม>อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับคนในบ้านหรืออะไรเงี้ยก็ก็รับรู้ถึงสิ่งนั้นได้แล้วก็อ้าวเข้มทําแบบนี้หรอ<ม>อะไรเงี้ยแต่ว่าน้องก็ไปเพื่อแบบเหมือนไปขอโทษ<ม>อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนนิ่งเองอน,นิ่งก็ติดค้าง น้องเขาเอาไว้ตั้งแต่นู่นก่อนโควิดแล้วพอละครจะออนปุ๊บอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไ,ไ,ไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องรีบรีบบินไปเลยนะเพราะว่าหนิงกับเข้มอ่ะเป็นอะไรที่เวลาขอขอน้องเขาว่าขอให้ไข่อ่ะคือแค่แบบจิตคิดอะ่ะเขาก็ให้ให้เลยให้เร็วด้วยอนะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งอะ่ะอาจจะให้ไม่เต็มจํานวนที่เราขอแต่ก็ขาดนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือตั้งใจไปขอขอมาแบบ ใช่ก็คือเข้มก็ตั้งใจว่าเข้มก็ไปเหมือนแบบไปขอโทษหน,นิงก็ตั้งใจเอาแบบมันของที่ยังติดติดกันอยู่ไปให้อะไรเงี้ยค่ะแต่กับเข้มเองนี่คือแบบมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไม่สบายใจนิดนิดเกิดมันมันคงไม่ใช่เหตุการณ์ที่ไม่สบายใจแต่เป็นเหตุการณ์ที่ทําให้แบบมา,<ๆ>ม,ามาเตือนคนรอบๆบข้างเพื่อให้มาบอกว่ารู้สึกได้นะว่าแบบว่าไปพูดจาเล่นเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วไอ้สิ่งที่เข้มพูดไปอ่ะ มันดันไปคนลอ็อะเข้มก็ไม่ได้บอกคนรอบข้างแต่คนรอบข้างอะดันรู้ผู้จัดการใครที่ไปอยู่นอนที่บ้านเข้มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาบอกก็เลยรีบไปก็คือไปกันสองคนกับกับทีมทีมเขียนบทค่ะหลังจากไปขอคมาเรียบร้อยแล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น,นแปลกๆอีกไหมคะหรือว่าถ้าถ้าสำหรับหนิงสำหรับหนิงก็คือเหมือนในห้องพระก็จะมีคนมาแบบคือหนิงจะแยกโซนวางพระส่วนพระไข่ส่วนไข่ใช่ไหมพญานาคส่วนพญานาคก็คือตรงตรงตรงมุมมุม มุมที่ที่เป็นเ,เขาเรียกอะไรมุมฝาผนังนะอะก็คือจะมีคนแบบเหมือนมาเคาะเคาะเคาะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาหนิงไปหนิงก็จะชอบเอาของประหลาดประหลาดไปให้หนิงไปถามเพราะว่าถ้าชอบอของประหลาดประหลาดที่เหนือมาให้อ่ะช่วยมุกบอยด้วยนะครั้งหน้าหนิงจะได้เอาของประหลาดอันนี้ไปพาาไไราะมันบอกไม่ได้อะว่าคืออะไรแต่ว่าเหมือนกับเวลาเราไปใช่ป่ะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวเลยนะคือน้องก็จะมีของเล่นมีอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็บอก เป็นชั้นชั้นได้แบบนี้ชั้นคงต้องเบื่อแน่ๆเลยอย่างเงี้ยก็คือหาของเล่นแปลกๆใหม่ๆไปให้มันอินเทรนด์แล้วก็ไปเล่าให้น้องฟังว่าอันเนี้ยมันกําลังอินเทรนด์มากเลยนะอะไรเงี้ยมันแบบไม่มีใครมีเลยนะในเนี้ยน้องมีคนแรกเลยนะพี่เอามาให้นะอะไรเงี้ยแต่แต่แต่ไม่บ่นนะคะหนิงเป็นคนไม่ไม่ได้บ่นแต่มันกับว่าไม่ได้บ่นว่าเฮ้ยได้อย่างนี้แล้วจะให้อย่างนี้ไมมแต่ว่าพอเวลาเราได้เราจะรู้สึกติดใจเองว่าเรายังไม่ได้ให้เขาอะไรเงี้ยค่ะ เองอ่ะเป็นยังไงบ้างคะเขาไปทำอะไรหรือเราได้เป็นามน้องไหมว่าเอ้น้องไปทำอะไรมาไปพูดยังไงโดยโดยดีเทลอ่ะหนิงไม่ขอลงลงรายละเอียดแทนเขาแต่เหมือนเขาว่าเหมือนเป็นคําพูดแล้วเขาว่าคิดของเขาว่าอย่างเงี้ยแล้วแล้วแลสิ่งเหล่านี้ก็ถูกเอาไปบอกกับแบบผู้จัดการไปบอกกับแม่หรือคนในบ้านว่าใช่อะไรอย่างนั้น่ะเหมือนเขาแบบเขาเล่นอ่ะสไตล์แค่มันเขาจะเป็นเด็กที่แบบสนุกไงติดเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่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 คือจริงๆร้องเรื่องอย่างนี้หนิงว่าให้เขาเจอด้วยตัวเขาเองว่าทุกวันนี่หนิงก็บ่นเขาจนเขาแบบว่าจนหนิงเดินมาตะกายหนิงเห็นละมันมองหน้าเนี่ยคงคิดได้จะว่าวันนี้แม่จะบ่นอะไรอีกอ,อะไรเงี้ยคือหนิงบ่นจนจนบางทีเรื่องเรื่องเล็กๆก็เอาปล่อยไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันๆเขาก็ลาคาญหนิงบ่นอยู่แล้วเหมือนครั้งนี้ไปเม่เสียเที่ยวก็ได้เลขเด็ดมาด้วยใช่ไหมคบได้<อ>แต่ว่าจริงๆไลท์ที่โชว์ไปนั่นคือส่วนหนึง่งไอ้ส่วนที่เก็บเอาไว้เดี๋ยวจะซื้อเองมีส่วนนึงเออค่ะ ประทัดจริงๆจุดนิดเดียวค่ะหนิงบอกแล้วว่าจริงๆอ่ะอ่ะเราหนิงก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะว่าหนิงจะจุดประทัดไปเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมดดำจะเอาไปพูดอีกว่าว่าหาว่าหนิงจุดประทัดเยอะแยะแต่หนิงบอกแล้วว่ามันมีเคล็ดของความสําเร็จอยู่อันหนึ่งคือเราจะต้องไปถ่ายรูปอันนี้คือก็มีคนบ่นมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วว่าเราจะต้องไปถ่ายรูปตรงกองประทัดของใครที่เขาสําเร็จแล้วชีวิตเราก็จะสําเร็จไปด้วยอย่างเงี้ยแต่หนิงจุดเองจริงจุดนิดเดียวเดี๋ยวจะหาว่าหนิงเอาตังค์ไปจุดประทัดไม่เอาตังค์ไป อ๋อใช่หน,งหนิงถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แล้วค่ะว่าหนิงจุดประทัดก<ป>ี่อันแล้วถึงเวลาอย่ามาดราม่าก,กับหนิงนะ,ะเพราะว่าจริงๆหนิงรู้ว่ามันควรจะแค่ไหนอะไรเงี้ยอือฝากบอกม่มดใช่ไหมคะเอาฝากบอกค่ะ <c oughs> เดี๋ยวจะเห็นว่าหนิงไปไข่แล้วเห็นรูปประทัดเยอะๆจะหาว่าหนิงไปจุดประทัดอีกอะไรเงี้ยค่ะใบเล็กเดหน่อยได้ไหมครับอ่าเล็กคก็อยู่ในนั้นนั่นแหละแต่เติมตัวหน้าขึ้นลงอีกนิดหน่อยละกันเดอดวงไข่ดวงมันโอเคค่ะ